บ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอรบกวนเรียนถามนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับพินัยกรรมหรือว่าจดหมายที่เขียนไว้อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ดิฉันแต่งงานแล้ว
อืม
ครับ
ไม่มีบุตรนะคะ
ครับ
ก็บังเอิญมีบ้านมีทาวน์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นสองชื่อนะคะสองชื่อกับสามีแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนนะคะ
ครับ
อืม
แต่ว่า
ครับ
ไม่มีบุตรก็เลยแบบว่าเขียนจดหมายกันไว้อย่างเงี้ยสมมติว่าคนหนึ่งตายก็โอนให้คนหนึ่งอีกคนหนึ่งตายก็โอนให้อีกฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ยทำเขียนจดหมายไว้สองฉบับเงี้ยได้ไหมคะ
ครับ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นพินัยกรรมนะฮะ
ใช่นะ ครับ
ก็ได้ค่ะ
พินัยกรรมได้ฮะได้คือพินัยกรรม
เขียนไว้สองคนเนี่ยค่ะ
อ่ะฟังก่อนนะฟังก่อน
เป็นก็ถือว่าเป็นพินัยกรรมตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะหมายความว่าถ้าข้าพเจ้า
อืม
เสียชีวิตเนี่ยนะฮะก็ให้ทรัพย์มรดกตกเป็นของ
ค่ะ สามีอะไรเงี้ยค่ะ
สามีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยทั้งห
ค่ะ
มดส่วนของข้าพเจ้าได้ฮะก็ถือว่าเป็นพินัยกรรม
ค่ะ ได้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
ไม่ต้องมีพยานไม่ต้องอะไรใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าเป็นพินัยกรรมเขียนเองครับผมครับ
เขียนเองไม่ต้องให้ใครยุ่ง
อ๋อ
ไม่ต้องใครยุ่ง
ค่ะค่ะ
เออ
นะ
ก็คือไม่อยากให้ใครรู้อย่างเงี้ยแหละค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละดีแล้ว
ถูกก็คือไม่ต้องมีพยานนะฮะ
<laughs> ครับ
ก็เรียก
อืม
ค่ะ
พินัยกรรมเขียนเองพินัยกรรมมันมีต้องหลายแบบนะมีต้องหมดต้อง5แบบ
อืม อืม
ครับผมพินัยกรรมเขียนเองพินัยกรรมให้ทนายความเขียนพินัยกรรม
อืม
ค่ะ
ฝ่ายเมืองครับผมนะแบบนี้เขาเรียก
ใช่
ค่ะ
ว่าเขียนเองครับผมนะคุณสะอาดนะ
ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้ครับผมครับแต่ปัญหาคือต้องเก็บไว้ดีๆนะ
ค่ะ
ใช่
ต้องเก็บไว้ดีๆตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็พอเราเสียชีวิตแล้ว
อืม
คู่สมรสเราต้องทราบด้วย
อ่า
ค่ะก็เขียนไว้ด้วยกันแล้วก็ไว้ที่เดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
นะถ้าไม่ทราบ อ๋ออย่างนั้นได้ เขาแสดงว่าเป็นเขาเรียกเป็นสัญญาใจนะครับผมนะคุณสะอาดนะครับผมครับครับ
ได้ใช่ไหมคะคือรู้ทั้งสองฝ่าย ค่ะ ค่ะบังเอิญไม่มีบุตรนะคะก็เลยต้องทำแบบนี้
ได้ครับผมฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ชอบถูกต้องแล้วครับผมนะคุณสะอาดนะ
ค่ะ แต่ว่าอย่างกับบ้านหรือทาวน์เฮาส์อะไรเงี้ยมันสองชื่ออยู่แล้ว
อืม
เปล่า คือสองชื่อเนี่ยใช่ แต่สองชื่อเนี่ยถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วม
อือฮึ
อืม
ค่ะ
กรรมสิทธิ์ร่วมก็คือหมายความว่าถ้าเราเสียชีวิตแล้วเนี่ย
ก็ให้อีกฝ่ายหนึ่ง
ทรัพย์สินครึ่งหนึ่งทรัพย์สินครึ่งหนึ่งตกเป็นของเราในฐานะมรดกนะฮะ
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
ก็ตกทอดแก่สามีเราตามพินัยกรรมที่เราเขียนไว้ครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ผมนะคุณสะอาดนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมมันไม่ยากหรอกคุณสะอาดเอ้ยใส่ชื่ออนันต์จันทร์ศรีไปสักหน่อยก็จบละ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
ถ้าไม่มีลูกนะ
<laughs>
ค่ะ
อ่า
ตอน
ค่ะ
ผมก็
นี้คุณอนันต์มีปัญหานิดหนึ่งก็คือเรื่องภาษีเพราะว่าได้รับการโอนให้เยอะ
อ่า อ่า เออ
ใช่ไหม <laughs> ท่านผู้
ใช่มีมาเยอะอ่ะแบบท่านผู้ฟัง
เออ
ฟังท่านผู้ฟัง
ท่านผู้ชมโอนให้เยอะ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยโอนให้คุณอนันต์ไปหลายแปลงแล้ว
เออ อ่ะ มีแต่คนพูด่นะฮะแต่ไม่มีของจริงเลยเนี่ย
ใช
ครับ
เอออ่ะนะเออ
เออ
ครับครับ
อ่ะขอบพระคุณนะคุณสะอาดนะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ